สวัสดีครับนักเรียน มาพบกับคุณครูปองนะครับ วันนี้คุณครูปองจะมาสอน อา วิชาคณิตศาสตร์นะครับ ในเรื่องของรูปสามเหลี่ยม นะครับ ก่อนที่จะเรียนรูปสามเหลี่ยมเรามาทบทวนเรื่องของมุมนะครับ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญนะครับที่จะทำให้นักเรียนสามารถเรียนรูปสามเหลี่ยมได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น นะครับ เรามาดู มุมแรกก่อน นะครับ มุมแรกนะครับ คือมุม มุมอะไรครับนักเรียน มุม มุมแหลมครับ ลักษณะของมุมแหลมเป็นแบบนี้นักเรียน นี่มุมแหลม อันนี้มุมแหลม อันนี้ก็เป็นมุมแหลม ถ้าครูเขียนรูปให้นักเรียนเห็นภาพและเข้าใจยิ่งขึ้นนะครับ มุมแหลมก็จะเป็นลักษณะนี้ อ่า นี่มุมแหลม เรียกว่ามุมแหลม นะครับ มุมแหลมคือมุมที่มีขนาดนะครับ มากกว่าศูนย์องศา แต่น้อยกว่า จำได้ไหม น้อยกว่า เก้าสิบ องศานะครับ ถ้าครูเขียนนักเรียนเข้าใจยิ่งขึ้นนี่ มุมแหลมมีขนาดที่มากกว่า ศูนย์องศา แต่มีขนาดน้อยกว่า เก้าสิบ องศา นะครับ ซึ่งความหมายก็คือ มุมแหลมคือคือมุมที่มีขนาดตั้งแต่หนึ่งองศาไปจนถึง แปดสิบเก้า องศานะครับ อันนี้คือลักษณะของมุมแหลม นะครับ มุมที่สองนักเรียนครับ มุมที่สองเรียกว่ามุม มุมอะไรเอ่ย มุมฉากครับ ลักษณะของมุมฉากเป็นแบบนี้ครับนักเรียน นี่มุมฉากมีสัญลักษณ์แบบนี้ ให้นักเรียนมองเห็นเข้าใจยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งสิ่ง ต่างๆรอบตัวนักเรียนก็มีมุมฉากมากมาย ไม่ว่าจะเป็นขอบของประตูนะขอบของโทรทัศน์ นะ ขอบของหนังสือ นะครับ อันนี้จะมีลักษณะเป็นมุมฉากนะครับครูจะเขียนนักเรียนเห็นเข้าใจมากขึ้นนะครับมุมฉากอ่านี่ลักษณะของมุมฉาก นะครับ ลักษณะมุมฉาก ซึ่งมุมฉาก นะครับ นักเรียนจำได้ไหมว่ามุมฉากมีขนาดเท่าไหร่ครับนักเรียน อ่า มุมฉากมีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศาครับ อันนี้คือมุมฉากนะครับ มุมต่อมานะครับ มุมที่สามเรียกว่ามุมอะไร อ่า มุมต่อมาก็คือมุม มุมอะไรครับ มุมป้านครับ มุมป้าน ลักษณะมุมป้านเป็นแบบนี้ อันนี้ข้างล่างนะครับ มุมป้านนะครับ ถ้าเขียนให้เข้าใจยิ่งขึ้นนะครับ ลักษณะมุมป้าน อ่า ลักษณะของมุมป้าน นะครับ มุมป้านคือมุมที่มีขนาดเท่าไหร่ครับ อ่า มีมุมขนาดที่มากกว่า เก้าสิบ องศาหรือมากกว่ามุมฉากครับนักเรียนครับ แต่มีขนาดที่น้อยกว่า เท่าไหร่เท่าไหร่หนึ่งร้อย แปดสิบ องศา นะครับ หรือมีขนาดที่ที่ น้อยกว่าอะไรครับ มุม มุมตรง นะครับ อันนี้คือ มุมนะครับ ทั้งสามมุมนี้นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้นักเรียนสามารถ เรียนเรื่องของสามรูปสามเหลี่ยมได้เข้าใจยิ่งขึ้น แต่เรื่องของมุมนี้ยังมีหลายมุมนะนักเรียนครับ เดี๋ยวครูจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ นอกจากสามมุมนี้ยังมีมุมอะไรอีก อ่า นี่จะมีคำคำนี้อยู่นี่ นะครับ ก็คือมุมอะไรครับ มุมตรง นี่มุมตรงที่เรียกว่าเส้นตรงนะครับ นะครับ อันนี้เรียกว่ามุม มุมตรง นะครับ ถ้านักเรียนมองดีๆ ถ้าเราเขียนเส้นแล้วมาตั้งฉากปุ๊บ อ่า แสดงว่าจะกลายเป็นรูปมุมฉากสองมุมก็คือมุมฉากนี้หนึ่งแล้วก็มุมฉากนี้สองเพราะฉะนั้นมุมตรงนี่มีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ครับ สองมุมฉาก อ่าหรือมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับนักเรียน อันนี้คือลักษณะของ มุมตรง นะครับ อ่ายังมีมุมอะไรอีก อ่ายังมีมุม ลักษณะที่เป็นแบบนี้ แล้วก็มี มุมอยู่ข้างนอก อันนี้เรียกว่ามุมอะไรครับนักเรียน อ่าเรียกว่ามุม มุมกลับครับ มุมกลับนะครับ มุมกลับมีขนาดที่มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แต่ มีขนาดที่น้อยกว่า สามร้อยหกสิบ องศา นะอันนี้คือลักษณะของมุมฉาก ไอ้โทษนะครับ นี่คือลักษณะของมุมกลับครับนักเรียนนะครับ มีขนาดมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบ หรือ สอง มุม ฉากก็ได้ แต่น้อยกว่า สามร้อยหกสิบ องศา นะครับ และสุดท้ายเราเรียกว่า วงกลม วงกลมก็มี อ่าอะไรครับ มีขนาดของมุมด้วยนะครับ วงกลมถ้าเรามองดีๆทำเป็นมุมฉากนะมันจะกลายเป็นมุมฉากอยู่ สี่รูปด้วยกัน ฉากที่หนึ่งมุมฉากที่สอง ฉากที่สามและมุมฉากที่สี่ลักษณะนี้เราจะเรียกว่า วงกลมนะซึ่งมีขนาดเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือสี่ มุม ฉากนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของมุมนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ที่จะทำให้นักเรียนสามารถ เรียนเรื่องของสามเหลี่ยมได้เข้าใจยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ครูปองก็ จะจบเพียงเท่านี้ แล้วคลิปหน้าเรามาเรียนต่อเรื่องอะไรกัน ติดตามกันนะครับ วันนี้คุณปองลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ